ครับ สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกับครูอีกแล้วนะครับ กับคอนเทนต์ที่ว่าเรียนออนไลน์เหนื่อยไหม ครูสรุปให้นะครับ วันนี้ครูจะมาสรุปเนื้อหาเรื่องอะไรในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มาติดตามรับชมกันนะครับ เป็นเรื่องปัญหาท้องถิ่นไทยนะครับ ในภาพก็จะเป็นลักษณะปัญหาตัวอย่างนะตัวอย่างนะครับ โดยมุมขวาละมุมซ้ายล่างนะครับ มุมซ้ายล่าง มุมขวาเป็นรูปครูนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ เป็นรูปคนกำลังกางแขนอยู่หน้าตาเหยเกนะครับ บนหัวก็คิดอักษรรูปเงิน อันนี้เป็นสัญลักษณ์รูปเงินนะครับ กระเป๋ากางเกงก็บอแบมีอะไรสักอย่าง เป็นปัญหาความยากจนนะ ข้างบนมุมซ้ายบนนะครับ มีแว่นขยายอยู่กำลังส่องคำว่า J ภาษาอังกฤษ job ก็คืองาน job job งาน คือปัญหาการว่างงานนะครับ ปัญหาสุดปัญหาที่สามนะครับ มีเงินปลิวว่อนเลย ไม่ว่าเหรียญหรือธนบัตรนะครับ แล้วก็มีมือกำลังเก็บเงินดังกล่าวนะครับ เป็นปัญหาการกระจายรายได้นะครับ เรามาดูรายละเอียดแต่ละปัญหากันนะครับ โดยปัญหาแรกก็คือปัญหาความยากจนนะครับ สาเหตุของปัญหานี้นะครับ ก็คือการขาดแคลนที่ดินทำกินนะครับ สอง สาเหตุที่สองครับ ปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจนะครับ สาเหตุข้อที่สามก็คือประชาชนบางส่วนขาดการเข้าถึงบริการทางสังคมนะครับ ซึ่งบริการทางสังคมเนี่ยภาษาอังกฤษว่า social service นะครับ ก็หมายถึงการที่รัฐเนี่ยให้บริการขั้นพื้นฐานกับประชาชนทุกคนนะครับ ซึ่งการบริการทางสังคมเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น การเรียนฟรี สิบห้า ปีนะครับ และการให้ประกันสุขภาพกับทุกคนครับ ต่อไปเรามาดูชาร์ตกัน ดูรูปภาพนะครับ ถ้าเราเปรียบคนครัวเรือนในประเทศไทยอะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนในประเทศไทยเนี่ยมีรายได้ เก้าหมื่น บาทต่อเดือน เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนนะ รายได้มาก เก้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนนะครับ มีรายได้ สามหมื่นหกพัน บาท สามหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อเดือน นะครับ ต่อไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือน มีรายได้ระหว่าง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเอ็ด ถึง สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือน นะครับ และที่เหลือ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือน มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน นะครับ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะที่มีรายได้ เก้าหมื่น บาทต่อเดือนนะ กลุ่มคนประเภทนี้ มีรายได้ที่สูง ในสังคมไทย และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายด้านล่างนะ เป็นรายได้ที่ต่ำ นะครับ แนวทางแก้ไขของปัญหาเนี้ย ปัญหาความยากจนเนี่ย นะครับ ก็คือ หนึ่ง รัฐจัดสรรพื้นที่ทำกินแก่เกษตรกร ครับ สอง ส่งเสริมการพัฒนาทักษะอาชีพ สาม ส่งเสริมการนำเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้นะครับ พอประมาณมีผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีตัว นะครับ ก็มีการ จัดสรรที่ที่ดินทำกิน แบบการเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ สามสิบ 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 และก็สิบ นะครับ โดย สามสิบ แรก นะก็คือการขุดสระ สระน้ำ สามสิบที่สองก็คือเอ่อการปลูกข้าว พื้นที่ปลูกข้าวนะครับ สามสิบที่สามก็คือพื้นที่ในการปลูกไร่ ปลูก พืชผล ไม้ผลนะไม้ผล ผล และสิบสุดท้ายก็คือที่อยู่อาศัย นะครับ นะนี่คือการเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ และแนวทางแก้ไขปัญหา ความยากจนข้อสุดท้ายนะก็คือการจัดสรรงบประมาณการพัฒนาชุมชนอย่างทั่วถึง นะครับ จบไปนะครับปัญหาข้อแรกนะปัญหาความยากจน นะครับ ต่อไปปัญหาข้อที่สอง นะครับก็คือปัญหา แรงงานต่างด้าว นะครับ ซึ่ง ซึ่งสาเหตุของปัญหาแรงงานต่างด้าวเนี่ย ก็มีอยู่สามสาเหตุ นะครับ ก็คือ หนึ่ง การเข้ามาแสวงหารายได้ สอง ความหนาแน่นของประชากร และ สาม ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้าน เรามาดูชาร์ตกัน นะครับ อันนี้คือจำนวนแรงงานต่างด้าว ในประเทศไทย นะครับ อันนี้คือแผนที่เนาะ ประเทศไทยก็สีเขียวเนี่ย ตรงกลางนี้ นะครับ แล้วก็มีประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ประเทศเมียนมา ซึ่งแรงงานแรงงานต่างด้าวในเมียนมาเนี่ยที่เข้ามาทำงานในไทยเนี่ย มีจำนวน หกแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบแปด คน นะครับ ต่อไปชาติต่อไปนะ ประเทศลาว แรงงานต่างด้าวประเทศลาวเข้ามาทำงานในไทยประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเก้า คน และสุดท้าย ประเทศกัมพูชา แรงงานต่างด้าวในประเทศกัมพูชาก็มีอยู่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบแปด คน นะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ได้มาจาก อ้างอิงมาจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวกระทรวงแรงงาน ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ซึ่งกลุ่มคนประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ลาว กัมพูชา แรงงานต่างด้าวมาทำงานในไทย นะครับ จำนวนประมาณนี้ นะแต่ซึ่งปัจจุบันก็แรงงานต่างด้าวก็เริ่มที่จะกลับภูมิลำเนาเดิม เพราะว่าปัญหา โควิดเนาะ การเลิกจ้างงาน การงานว่างอะไรต่างๆนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว นะครับ ก็มีอยู่สามข้อ เนาะ ก็คือ หนึ่ง การจัดระเบียบการจ้างแรงงาน ครับ สอง การปราบปรามนายหน้าค้ามนุษย์ และ สาม มีการจัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว นะครับ ซึ่ง สำนักบริหารแรงงานต่างด้าวนะ จะอยู่จะจะสังกัดกรมการจัดหางานนะครับ ซึ่งกรมการจัดกรมการจัดหางานนะ ก็มีอยู่ทุกจังหวัด นะครับ จังหวัดละที่ นะครับ มีทุกจังหวัดเลย กรมการจัดหางานนะครับ ต่อไปปัญหาข้อที่สาม นะครับ ครึ่งทางละนะ ปัญหาข้อแรกก็ความยากจนเนาะ ข้อที่สองแรงงานต่างด้าว นะครับ ปัญหาข้อที่สาม ก็คือปัญหา ความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้ นะครับ สาเหตุของปัญหาเนี้ย ก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน และความขัดแย้งทางการเมือง ครับ เรามาดู ชาร์ตกันนะครับ กลุ่มคน คนใกล้จนกับคนจนนะครับ มีมากถึง สิบเก้าจุดเก้า ล้านคน ไทยนะ ซึ่งคนจนกับคนใกล้จนเนี่ย ก็มีรายได้เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ครับ ไหนจะค่าโน่นค่านี่อีก เหลือเอาไว้กิน จะกี่บาทเนาะ ครับ กลุ่มคนต่อไปนะครับผู้บริหารกับเสมียน นะครับมีรายได้ต่างกันถึง สิบเอ็ดจุดสี่ เท่า นะครับ สงสัยอะเสมียนนี่เป็นคำเก่านะ คำโบราณนะครับเสมียนเนี่ย หมายถึงอะไร คำว่าเสมียนตามความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน นะครับก็มีความหมายว่าเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับหนังสือ นะครับก็จะคล้ายๆกับเจ้าหน้าที่ธุรการประจำโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าเป็นความหมายโบราณ นะครับเสมียนนะ เสมียนตามตามความความหมายโบราณก็คือตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระดับล่าง ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการเขียนหนังสือ ครับเสมียน นะครับ ต่อไปครับ ผู้บริหารประเทศนะมีรายได้สูงสุดในเอเชีย และสุดท้าย ผู้ประกอบการผู้ประกอบการมีรายได้สูงกว่าคนงานสามเท่า และสูงกว่าเกษตรกรรายย่อยถึงสิบสองเท่า เยอะมาก นะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหา ความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้เนี่ย นะครับ มีสามข้อ ข้อหนึ่งนะครับ แก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ สอง ให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงสิทธิ และสวัสดิการ และสาม นโยบายเพิ่มค่าแรง ยกระดับฝีมือแรงงาน นะครับ ผ่านไปสามปัญหาละนะครับต่อไปปัญหาที่สี่ นะครับก็คือปัญหาการว่างงาน นะครับ ปัญหาการว่างงานสาเหตุของปัญหานี้ นะครับก็คือ หนึ่ง ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ สอง โรคระบาดและภัยธรรมชาติ สาม การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร นะครับ ดูตามชาร์ตกันนะครับ ชาร์ตเปรียบเทียบจำนวนผู้ว่างงาน นะครับ โดยจำแนกตามระดับการศึกษาที่สำเร็จนะครับระหว่างเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง และเดือน มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เดือนเดียวกันแต่ต่างกันปี เนาะ แยกตามระดับการศึกษาที่สำเร็จนะครับโดยแท่งแนวตั้ง นะครับแกนแนวตั้งก็คือระดับการศึกษาที่สำเร็จ มีอุดมศึกษา ก็คือปริญญาตรี มัธยมศึกษาตอนปลายหรือม หก มัธยมศึกษาตอนต้นหรือม สาม ไม่มีการศึกษาและต่ำกว่าระดับอุดมศึกษา และอื่นๆส่วนต่อไปเกณฑ์แกนแนวนอน เป็นจำนวนคนว่างงาน ก็จะมี สี่สิบ เค แปดสิบ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เค แล้ว K คืออะไรอ่ะ เควินเหรอ หรือว่า หรือว่าอะไร K นี้ ย่อมาจากคำว่ากิโลนะครับ มาจากภาษาละติน แปลว่าพันนะครับ สิบ เค ก็คือ เช่น สิบ เค สิบ เค ก็ สิบพัน กับ K หนึ่ง K K หนึ่ง K คือหนึ่ง หนึ่งพันนะครับ สิบ เค ก็เอาพันไปคูณสิบนะครับ ก็เป็น หนึ่งหมื่น นะใช่ไหมนะครับ ต่อไป ร้อย เค ร้อย เค ก็เอาร้อยไปคูณพัน ก็ประมาณ หนึ่งแสนนะนะครับ ประมาณนั้นครับ อ่ะครับ เรามาดูกันนะครับ ชาร์ตนะครับ มีสองสี สีน้ำเงินกับสีม่วงกับสีชมพูนะครับ สีม่วงก็แทนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สีชมพูก็แทนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ยกตัวอย่างระดับอุดมศึกษานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผู้ตกงานหรือผู้ว่างงานที่จบระดับอุดมศึกษาครับ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เค คูณพันไป ก็เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่น คน จบมาเตพุนนะครับ แล้วอีกปีล่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ล่ะ ผู้ที่จบอุดมศึกษาตกงานหรือว่างงาน หนึ่งร้อยสาม เค คูณพันไปครับ ก็เข้าเท่าก็เท่ากับ หนึ่งแสนสามพัน คนครับ ก็ระดับต่างๆก็ศึกษาอย่างรายละเอียดนะครับ ข้อมูลนี้ก็ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลนี้ก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาติครับ โดยต่อไปของข้อต่อไป แนวทางการแก้ไขปัญหาเนี้ยก็คือนโยบายส่งเสริมการลงทุน ลดการนำเข้าแรงงานต่างด้าว และการกระจายอุตสาหกรรมสู่ภูมิภาคต่างๆนะครับ ต่อไปปัญหาข้อสุดท้ายปัญหาที่ห้าแล้วนะครับ ก็คือปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ สาเหตุของปัญหาเนี้ยก็คือค่านิยมการบริโภคที่เพิ่มขึ้น การใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคน การขยายตัวของเมืองและเศรษฐกิจนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหานะครับก็คือพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ร่วมมือฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เช่นปลูกต้นไม้นะครับ และก็ปลูกฝังจิตสำนึกแห่งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ โดยประเทศไทยก็เริ่มที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันเยอะนะครับ ตามตึกรามบ้านช่องในเมืองหลวงเมืองกรุงอ่ะก็เริ่มที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวครับมีการปลูกต้นไม้ยังระเบียงบ้าง ดาดฟ้าอะไรบ้างนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง เมื่อมองออกไปมองพื้นที่สีเขียวไปก็จะดูสบายตา ร่มรื่นตานะครับ โอเคครับ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปปัญหาท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้ซะยาวเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสื่อประกอบการสอนดีๆ PowerPoint ดีๆ จากสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะครับ สำนักพิมพ์ของหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อขาดตกบกพร่องยังไงขออภัยมาให้ด้วยนะครับนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ จะสรุปเรื่องอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ บ๊ายบาย